ความพร้อมในส่วนตัวเนี่ย เราพร้อมมาโดยตลอดเวลาอยู่แล้ว ลังเลว่าจะลงสมัครหรือไม่เพราะผมสอบตกมาแล้ว5ครั้งนะ แต่เราไม่เคยละทิ้งอุดมการณ์และก็หน้าที่ของเราในฐานะพลเมืองมาหรือแม้กระทั่งผู้นำองค์กรใดๆก็ตามที่เรามีบทบาทอยู่หลายบทบาท เราซบเซาในเรื่องของโควิด -19 ปากท้องมลพิษหมอกควันสารพิษอยู่ในตลาดระบบขนส่งมวลชนโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางป้ายเสาไฟฟ้าความไม่เรียบร้อยความไม่ทันสมัยในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นช่วงวิกฤตที่เข้ามาในจังหวะเดียวหลังจากโควิด -19 ในบริบทเนี่ยผมมีความพร้อม นะครับแล้วก็เรามีทีมงานบริหารที่มีความพร้อมเพราะว่าทั้งเรามีทั้งนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จผู้นำองค์กรภาคประชาชนผู้นำองค์กรภาคเอกชนนะครับตลอดจนนักวิชาการนะครับแล้วก็นักการเมืองบางส่วนเข้ามาร่วมอุดมการณ์เดียวกันในการที่จะขับเคลื่อนเมืองนะครับให้นำไปสู่เป้าหมายของความมั่งคั่งของคนเชียงใหม่นำไปสู่เป้าหมายเพื่อความยั่งยืนของเมืองเชียงใหม่และเป็นเมืองที่ได้รับการกล่าวขวัญที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีความพร้อม ในอดีตเนี่ยนะครับผลงานมีตั้งแต่ในสมัยก่อนอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ในเขตเมืองวันนี้เราก็ยังเห็นต้นไม้ต้นสามฉาที่งดงามที่ยิมคณะอยู่ต้นนั้นได้รางวัลที่1เมื่อตอนทำแล้วก็เป็นการจุดประกายให้คนทั้งเชียงใหม่ได้มาร่วมอนุรักษ์ต้นไม้ในเขตเมืองนะครับโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่เราได้ทำโครงการอนุรักษ์บ้านเก่าหลายบ้านที่สร้างใหม่ แล้วก็ ใช้รูปแบบของล้านนาตรงนั้นก็ได้รับรางวัลแบบ contemporary ผมเองได้เริ่มโครงการเชียงใหม่มาติกาในการที่ทำปฏิทินท่องเที่ยว 12 เดือนผ่านในรูปแบบของการแสดงขบวนแล้วก็แสดงศักยภาพของถนนไนท์พลาซ่าให้เป็นที่ประจักษ์กับคนทั่วโลกจนกระทั่งมีขายดิบขายดีนะครับพร้อมกับการผลักดันในเรื่องของสายไฟฟ้าลงใต้ดินในสมัยนั้นเชียงใหม่ไชน่าทาวน์ก็เป็นคนริเริ่ม ด้วยเหตุว่าแต่ก่อนนี้แถวกาดหลวงตอกเหลาโจ้เงียบ โดนห้างสินค้าที่แห่งกันเปิดเยอะๆเนี่ยเราก็ไม่มีจุดขายก็ไปโปรโมทให้เป็นไชน่าทาวน์ก็ทำให้กาดหลวงกลับมาคึกคักแม่ค้ารายเล็กรายย่อยก็ยังมีที่ขาย ถนนคนเดินก็เป็นผู้ริเริ่มในการที่จะได้เขียนแม้กระทั่งข้อกำหนดนะครับจนกระทั่งนำมาสู่การปฏิบัติแล้วก็เปิดถนนคนเดินเส้นถนนท่าแพถนนวัวลายถนนคนเดินมือสองสิ่งต่างๆที่พูดเนี่ยมันมองยากนะแต่มันทำได้ง่ายนิดเดียว เพียงแค่เรามีใจที่จะทำ เราไม่ได้มีผลประโยชน์ที่จะทำถ้าเรามีใจที่จะทำตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยมันง่ายนิดเดียวนะครับเพราะนั้นถามว่าถนนคนเดินยากไหมฟังดูเหมือนยากแต่จริงๆง่ายเพราะเราไม่มีผลประโยชน์กับตรงนั้นเลยนะครับเชียงใหม่ไชน่าทาวน์ทำยากไหมดูเหมือนยากกว่าจะสร้างกว่าจะนั้นไปคุยกับชาวบ้านสุดท้ายการมีส่วนร่วมทำให้ทุกอย่างง่ายการมีส่วนร่วมทำให้ทุกอย่างง่ายไปหมดเลย แต่การจะมีส่วนร่วมมันต้องเปิดใจไงฮะ เราต้องไม่ใช่นักการเมืองที่จะไปสร้างความขัดแย้งเราไม่ใช่นักการเมืองเพื่อจะไปสร้างฐานเพื่อผลประโยชน์ เราต้องเป็นนักบริหาร ที่มุ่งภารกิจที่สำเร็จภารกิจที่สำเร็จนั้นคืออะไร คือความสุขของคน คือความมั่งคั่งของคน และความยั่งยืนของเมือง